I am survival. I am survival. In game last day on earth. One name, all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นั้นนะ เราจะไปทำ quest การปล้นกันครับ ซึ่งเหลือแค่ quest เดียวนั่นก็คือ การไปเคลียร์ซอมบี้ที่ชั้น 4 ของบังเกอร์อัลฟานะครับ แต่ก่อนจะไปนั้นเนี่ยเราก็มาตรงนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวก่อน วิ่งเลย วี50พอดี สุ่มเลยครับ ดูซิว่าจะได้ทหารรับจ้างตัวใหม่หรือเปล่านะ โอ้โหบง บงมาล้วนๆอีกแล้วนะ เดี๋ยวค่อยไปอัพเกรดครับ มา ก็เช่นเคยนะ เราก็เอาไม้แล้วก็เอาเหล็กนะครับ มาทำการเลื่อยและหลอมนะ ได้5อันใช่ไหมอ่ะเติมไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกัน ใส่ไป ทำแค่นี้แหละ <laughs> ทำแค่นี้ก่อนครับ เรายังไม่ผลิตอย่างอื่นแล้วกัน ค่อยๆทำกันไปครับ เดี๋ยวมันก็ต้องสำเร็จเข้าสักวันหนึ่ง โอเค ก็เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปชั้น 4 นะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปที่อีเวนต์เรืออับปางก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปที่อีเวนต์ แบบทดสอบชุมชนนะ แล้วต่อด้วย บังเกอร์อัลฟาชั้น 4 นะครับ ส่วนชั้นอื่นเดี๋ยวผมจะแอบไปเล่นทีหลัง นะ แสดงว่าพรุ่งนี้เราก็จะได้ไปปล้นกันแล้วสิใช่ป่ะ โหยมันเป็นเรื่องราวดีๆนะครับ ก็ถือซะว่าเป็นการไปเอาปืนคืนนะ จากการที่เราได้ไปลุย ห้องทดลองท่าเรือมาแบบหนักหน่วงนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่า มีคนชอบดูหรือเปล่านะสำหรับ ห้องทดลองท่าเรือนะครับ เพราะว่ายอดสู้ ไปที่อื่นไม่ได้เลย <laughs> อ่ะไม่เป็นไรนะ จริงๆแล้วผมว่าหลายๆคนน่าจะ ไปกันมาแล้วแหละนะครับ พอดีมันมีอีเวนต์ไง เราก็เลยไปเล่นให้ดูหน่อยละกันเผื่อแบบ มีใครอยากเห็นตอนผมลง ห้องทดลองท่าเรือแบบ นั้นนะครับ แล้วบังเอิญมันมีอีเวนต์เราก็เลยไปลง แต่เปล่าเลยนะ มีอีเวนต์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ <laughs> เพราะว่าเจอภัยคุกคามที่โหดมากๆเลยของซอมบี้นะ สรุปง่ายๆคือซอมบี้ได้ buff ดีกว่าเราอีกอะ แต่ก็ช่างเถอะครับ เราผ่านมันมาได้ก็ดีแล้วนะ ดวงมาไหมดวงมาไหมเอ้ยได้แผ่นเหล็กกล้ามา3แผ่นก็ยังดี ไปเดี๋ยวเราแวะไปที่ แบบทดสอบชุมชนกันครับ โอเค คลิปกลางวันวันนี้มีใครยังไม่ได้ดูมั้งไหมครับ ไปดูกันได้นะ ผมอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของทักษะไว้นะครับ เผื่อใครยังอัพทักษะไม่ครบ 209 นะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีคลิปแบบนี้อีกแหละ ถ้าสมมติมีคนอยากดูนะครับ หน้าถัดไปน่าจะเป็นการอธิบายเรื่องการแต่งปืนมั้ง นะครับ ก็เดี๋ยวมาว่ากัน โอเค แต่ก่อนจะไปเรื่องนั้นเรามาเอาตรงนี้ก่อนนะ ผมเล่นง่ายๆนะทุกคนผมมาเล่นยากแล้ว ถามว่าคุ้มไหม 5 วัน วันละ 600 แต้มอ่ะ คุณต้องเปลืองปืนเยอะมากเลยนะ กว่าคุณจะได้ของหายากอ่ะ แต่มันก็เป็นอีเวนท์ที่ fix มาแล้วไงว่าถ้าคุณทำได้คุณได้แน่นอนไง อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ แต่ผมมารู้สึกว่า เราแค่มามีส่วนร่วมในอีเวนต์นี้หน่อยละกันนะครับ เอาแค่ของ ไม่ก็ เอาแค่ของราคาถูกๆพอ <laughs> หมายถึงว่าใช้ไอ้นั่นถูกๆพอ ไอ้เครื่องบูชานะ ผมว่าจะเอาไม้แอดนะครับ หรือไม่ก็เหล็กกล้า แต่ผมว่าผมเอาไม้แอดดีกว่า จะเอาไว้อัพกล่องนะครับ อัพสัก 4 5 6 7 8 9 10 กล่องประมาณนั้น จะได้เก็บของได้เยอะขึ้น เอาเนี่ยเอาแบบว่า อัพทีละกล่องดีกว่านะ ให้แต่ละกล่องมันเต็มไปก่อนนะ กล่องหนึ่งรู้สึกว่าจะเลเวลสูงสุด 11 นะครับ ซึ่งสามารถเก็บของได้ประมาณ 70 ชิ้นนะ พี่เมื่อกี้หน้าแดงเถือกเลยอะ โอเค เรียบร้อยเนี่ยครับ วันหนึ่งเราลุยได้ 3 ครั้ง มันมีแค่ 5 วัน ดังนั้นเนี่ยก็ รวมเสร็จสิ้นก็คือ 15 ครั้งนะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ผมว่าเดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆ จนกว่ามันจะมีอีเวนต์ฮาโลวีนมา อันนี้ยังไง ยังไง เจอปืนหน่อย เอ๊ะ ผมยังลุยไม่ครบ 3อ่ะ หรือผมนับผิด เนี่ยแหละ อันนี้ครั้งที่ 3แหละ เมื่อกี้ครั้งที่ 2 อะไรวะ เพิ่งเริ่มเกมมาคือเบลอแล้ว มาลุยเร็วๆ เลเวล 1 มันก็จะง่ายแบบนี้แหละนะ ใช้ปืนยิงก็ได้แล้ว แต่เลเวล 2 เลเวล 3 มันก็จะยากขึ้นนะ เอาแค่นี้พอทุกคน ตอนนี้ได้ 500 นะครับ เนี่ยผมเพิ่งเห็นว่า ป้ายเราสามารถเอาเพิ่มได้อีกอันหนึ่งอะเห็นปะ หรือจะเอากระเป๋าดำดี เก็บไปได้1,000แล้วก็เอากระเป๋าดำ แต่ไม้แอดก็น่าสนใจนะ เหล็กกล้าก็น่าสนใจ อิฐบล็อกก็น่าสนใจ มันน่าสนใจไปหมดแล้ว แต่ว่า เราต้องเสียอาวุธไปเท่าไหร่ไง ผมว่าผมไปทำการปล้นแบบเดิมดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเราขอตัดคลิปตอนที่ผมไปเอาของที่บ้านไปโผล่ที่ไอ้นี่เลยแล้วกันนะ ที่บังเกอร์อัลฟานะครับ ไป let's go แต่ได้ถึงแล้วครับทุกคน ไม่ได้ดูรหัสมาด้วยนะ แต่ผมมั่นใจว่า รหัสด้านล่างนะครับที่คนในแคนพิมพ์มาน่าจะถูกต้องนะครับปะลุย เอาของมาเติมด้วยทุกคน แล้วก็เอาพิมพ์เขียวที่บ้านมาด้วยครับ จะได้ไม่รกที่เก็บ ของนะ เอาอาวุธมานิดเดียวเพราะว่าผมจะลุยแค่ชั้น 4 ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยมาอีกรอบหนึ่ง รหัสก็คือ ตึ๊ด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 อ้าว กดดูโฆษณาก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> ทำไมอ่ะ อ๋อ มันเป็นรหัสเมื่อวานใช่ไหมไม่ใช่รหัสวันนี้ ปฏิโท ไม่มีช่องว่างให้เก็บของเลยอะ คูปองแดงใช้บ้างก็ดีนะ <laughs> หมายถึงบอกตัวเองนะครับ ใช้บ้างก็ดีนะ มาเร็วๆ เมื่อกี้หิวน้ำทุกคน ต้องกินน้ำหน่อย อยู่ๆขึ้นมาหิวน้ำเฉยเลยอะ ฮะ มา ค่อยๆจัดการไปนะครับ จริงๆชั้น 4 อ่ะเป็น map ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะ เป็น map เล็กที่สุดแล้วนะ ถ้าเทียบกับ map ที่เดี๋ยวนะ ถ้าเทียบกับ map ชั้น 2 กับชั้น 3 นะครับ ชั้น 4 เนี่ยเป็น map เล็กที่สุดแล้วนะ แต่ไอ map เล็กนี่แหละยาก เพราะอะไร เพราะว่ามันมีป้อมปืน <laughs> แล้วก็มันมีความเย็นด้วยนะ แสดงว่าชั้นนี้ต้องเอาไปใช้ทำอะไรแน่ๆเลยอะ เก็บพวกซอมบี้ แช่แข็งอะไรแบบนี้ป่ะ แต่มั่นใจได้เลยว่าพรุ่งนี้เราได้เห็นการปล้นแน่นอนครับ แต่กลางวันจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกที หรือไม่ก็อาจจะเป็นคลิปมือใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ยังไม่แน่ใจ เอ้าลืม <laughs> ลืมเอากระเป๋าปากกาโฮมา เอ้ยไม่ใช่กระเป๋า surfboard มาครับ อ๋อ น้องโอไฮโอบอร์ด ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะช่วงนี้ ไปเล่นเกมกิมโซนี่เองนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่เกมกิมโซด้วยนะ แต่ว่าผมยังติดแงกอยู่เลยครับ ทยอยเล่นอยู่นะ ตอนนี้มีคนให้ผมเล่นหลายเกมมากเลยอะ อยากแบ่งร่างให้ได้สัก10ร่างนะ เล่นทุกเกมเลย <laughs> ต้องหาคนเล่นละมั้งแบบนี้ ไม่ได้สิ เราต้องเล่นเองสินะ ช่องเรา ผมว่าจะสร้างแคนอยู่ โอเคเลย เรียกด้วยนะ ถ้าสร้างแคนเสร็จแล้วเนี่ย เฮ้ย ค้อน นี่ไงค้อนมัน drop หลายที่นะครับ เห็นมี พี่คนนึงถามผมมาอยู่ว่า ค้อน เราจะเอาอะไรย่อยแล้วได้ค้อนบ้าง ค้อนมันย่อย มันไม่มีอะไรที่ย่อยแล้วได้ค้อนนะ แต่ว่า ค้อนเอาไปย่อยได้ แต่ถ้าอยากได้ค้อนก็คือต้องไปเก็บตาม map ต่างๆนะครับ มัน drop เยอะนะค้อนอ่ะ เราไปหาดูได้นะครับ ตายจนท้อ <laughs> เอาจริงๆนะสารภาพตามตรงว่าเกมนั้นน่ะ ผมตายจนแบบอยากลบเกมทิ้งอะแต่มันลบไม่ได้ไงมีคนรอดูก็เดี๋ยวทำให้ได้นะครับ อนาคตอาจจะมีเกมใหม่ๆบ้างอ่ะเดี๋ยวผมอาจจะไปเล่นเกมเรโทรบ้างนะครับพักสายตาพัก เกมโทรศัพท์บ้างนะเกมเรโทรก็คือเป็นเกมบนเกมบอยแต่ว่าผมจะเล่นบนอีมูนะ แต่อาจจะเล่นบนโทรศัพท์ Android อะ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องต่อจอยไม่ได้ใช้มา4 เดือนแล้วไม่รู้ว่าจอยยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ จำได้ว่าก่อนหน้านั้นกดจนปุ่มบุ๋มไปแล้วอะซื้อมาเล่นได้ สัปดาห์เดียวกดจนปุ่มบุ๋มไปแล้วอะผมว่าผมจะซื้ออันใหม่ อันที่มันดีๆไปเลยอะ ไม่แน่ใจว่าไอ้จอย ที่เล่นกับบนคอมพิวเตอร์มันสามารถเอามาใช้ได้ไหม ความจริงก็อยากอัดบนคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะ จะได้เอามาตัดต่อง่ายขึ้นแต่ปัญหาคือ ต้องใช้อีมูตัวไหนในการตัดต่อนี่แหละ ถ้าเล่นบนจอยมันเล่นง่ายมาก เดี๋ยวค่อยว่ากันครับอย่าเพิ่งเอาเกมนี้ก่อน นี่มานี่ ใช้บั๊กประตูได้อยู่นะ ผมลบเกมโหลดใหม่หลายรอบ <laughs> ไม่ต่างกัน ผมก็เกือบเหมือนกันนะ บางเกมก็เดี๋ยวลบเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวลบ อย่างเกม ROV เอยเกมอันดาวเอยนะอันดอนแต่ว่าโทรศัพท์มันความจำไม่พอผมว่าจะซื้อสัก256หรือไม่ก็512เนี่ย กำลังเล็งๆ iPhone 16 อยู่เหมือนกัน แต่พอผมจะซื้อปุ๊บเดี๋ยวจะมีหลายคนมาแบบเม้นประมาณว่าโอ้โหมีตังนี่มีตังอะไรประมาณนี้นะ แต่จริงๆถ้าเราซื้อผ่านโปรอะโปรโทรศัพท์มันถูกนะครับมันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ แต่ว่ายังไม่ซื้อตอนนี้หรอกทุกคนเราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นก่อน ไม่รีบครับ ค่อยๆสะสมเงินกันไป ไม่แน่หรอกผมอาจจะซื้อปีหน้าเลยก็ได้ <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะซื้อมาทำอะไรตอนนี้นะครับ209ไปเลยจ้า ไม่ต้องสู้นะทุกคนถ้าสมมุติใครแบบ ไม่อยากยิงปืนนะใช้เทคนิคในการวิ่งผ่านก็ได้นะครับ คือผมจำได้มีน้องคนนึงบอกผมอยู่ว่าพี่ วิ่งขอบๆก็ได้นะมันไม่โดนปืนยิงนะไอชั้น2อะแล้วผมยิงมาตลอดไง เนี่ยมันเป็นข้อดีของการที่เราทำช่อง YouTube ใช่ไหมแล้วก็มีคนมาเสนอแนะมีคนมาแนะนำนะครับ ต้องใช้คำว่าแนะนำนะไม่ใช่บังคับครับเพราะว่าบางคนเข้ามาแล้วบังคับไงแต่อันนั้นเป็นแบบน้องแนะนำมาพี่ลองดูนะลองดูได้ครับ ลองดูได้นะคะอะไรประมาณนี้เราก็เลยลองดู แล้วเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะ แบบเนี้ยคือถ้ามาแนะนำผมชอบมากเลยนะแต่ถ้ามาบังคับให้ทำแบบนี้ผมก็ไม่โอเคเท่าไหร่ นะครับเอ้ยโดนไหมโดนระเบิดเหรอ โอเคนั้นวิ่งเลยนะ โอเคใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้ ดูนะครับเพราะว่าตอนนี้เกจ การวิ่งเราพร้อมไง คิวเลือดให้ทันนะครับทุกคนวิ่งไปวิ่งไปเร็ว ติดเปิดไม่ได้ เกือบ ถ้ามันติดสถานะหนาวนี่คือตายเลยนะตรงนี้ จริงถ้าเราติดสถานะหนาวอะ โอเคต่อไปต้องใช้ปืนในนี้ยิงครับ มานี่ เฮ้ยจะโดนต่อยก่อนไหมเนี่ย โอเค ผ่านตรงนี้ได้ก็ถือว่าเรารอดไปอีกหนึ่งจุดแล้วแต่มันยังมีอีกหนึ่งจุดที่ ถ้าเราวิ่งไม่ผ่านก็คือตายเลยนะตรงนั้นนะก็คือห้องสุดท้ายของ ห้องก่อนสุดท้ายของบังเกอร์อัลฟาชั้น4นะครับ เป็นจุดที่ผมตายบ่อยมากนะเล่นครั้งแรกๆก็คือผมตายด่านนั้นบ่อยมากนะ <laughs> ตายครั้งแรกไม่เท่าไหร่ตายครั้งที่2ก็คือไปเก็บศพนั่นแหละแล้วก็ตายต่อเลยแล้วก็ตายรัวๆครับสุดท้ายของหายหมดเลยกระเป๋าดำหายด้วยนะต้องระวังนะครับ แต่ตรงนี้ต้องใช้ปืนยิงนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ผ่านตรงนี้ไปอะ ยังไงก็โดนยิงอยู่ดียิงไปเลยแล้วกันนะครับ เอาเพิ่งรู้ว่าปืนนี้นั่นมันระยะไกลกว่าแสดงว่าแต่งพิสัยไกลมาใช่ไหมเนี่ย นี่ป้อมปืนครับ ถ้าเรายิงป้อมปืนได้นะทุกคนหมายถึงว่าจัดการป้อมปืนได้มันจะมีโอกาส drop ชิ้นส่วนป้อมปืนนะครับและเราก็เอาชิ้นส่วนป้อมปืนเนี่ย ไปแต่งที่บ้านได้นะหมายถึงว่าไปตั้งป้อมปืนที่บ้านได้นะ เนี่ยแบบนี้ครับเห็นไหม drop ตั้ง5อัน อุ้ยน้องหมา รู้ไหมว่าไอ้ห้องที่ผมผ่านมาห้องที่เราสามารถเอาน้องหมาเข้าไปได้ห้องนั้นมีปืนนะทุกคน แต่หมาผมมันไอ้นี่ไปแล้วไงมันเหนื่อยไปแล้วอะ ถ้าไม่ตายนะก็เดี๋ยวจะ กลับมาเอาใหม่ ตอนที่ผมมาเล่นชั้น1ชั้น2นะครับ เพราะว่าไอ้บังเกอร์อัลฟาชั้น1ชั้น2ที่ผมเล่นไม่บ่อยมากนะสามารถย้อนกลับไปดูได้นะผมส่วนใหญ่ผมก็ใช้เทคนิคในการย่องเบานี่แหละ นะครับ นานๆจะลากที ชั้น3มันลากได้ไงแต่ชั้น2กับชั้น4มันทำไม่ได้ หรือทำได้วะ ถ้าทำมันจะทำตรงไหนใช่ไหม มันทำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็มีน้องหลายคนมาบอกเหมือนกันนะครับว่าพี่ผมไม่ได้เล่นเกมนี้แล้วนะโทรศัพท์ผมมันไม่ไหวแต่ผมยังดูพี่อยู่นะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะ ก็ขอให้ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ไวๆนะครับ ลองใช้วิธีนี้ไหมแบบว่า ลองขอพ่อแม่ดูนะครับแบบอ้อนพ่อแม่ดูแล้วก็ประมาณว่าเราเก็บด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ ให้ท่านช่วยออกอีกส่วนหนึ่งอ่ะ เพราะยังไงในปัจจุบันน่ะ เราใช้โทรศัพท์ในการเรียนรู้ด้วยนะไม่ใช่แค่เล่นเกมอ่ะ ใช่ไหม ไหนจะต้องมาเรียนออนไลน์บางวิชาก็ต้องเรียนออนไลน์ไหม ยังเรียนออนไลน์อยู่ไหมช่วงนี้ ถ้ามหาลัยใช้ม.ปลายก็เอามาใช้ search หาข้อมูลได้นะครับเดี๋ยวนี้มันมี Chat GDP นะ เราก็สามารถบอกสาเหตุได้นะครับว่าจริงๆเราก็ไม่ได้เอามาแค่เล่นเกมอะเราเอามาเรียนด้วยนะ ลองดูนะครับสู้ๆเราก็พูดเหตุผลของเราไปอะตามความจริงอะ ผมว่า เขาน่าจะสนับสนุนเรานะในเรื่องการเรียนด้วยนะครับ ส่วนเรื่องเกมเราก็เอามาเล่นในช่วงที่แบบว่างๆก็ได้นะ พอเรา หรือเราหาอาชีพเสริมของเราก็ได้ทุกคนแบบ แต่ก็หายากอยู่ <laughs> มันก็หายากอยู่ แต่ยังไงก็ขอให้ได้ในเร็ววันนะครับสู้ๆนะ โอเคตรงนี้พร้อมยัง วันเดือนปี <laughs> ยังไง ก็ต้องวิ่งนะตรงนี้ คูลดาวน์เรียบร้อยแล้วนะครับไป 1 2 3ฮึบ มันจะโดน2ดอกตรงนี้ครับเราก็ฮิวเลือดอ้าวไม่ได้เอานี่มาเหรอ อย่าไปค้างตรงประตูนานๆนะทุกคนเพราะว่าตรงนั้นมันมี ไอแช่แข็งอยู่ครับมันจะปล่อยสเปรย์แช่แข็งอะเขาเรียกว่าอะไรควันแข็งควันแข็ง <laughs> ควันแก๊สความเย็นนะครับ อันนี้เขาบอกว่าถ้าสมมติเราทำเครื่องกำเนิดชาร์จ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าตรงนี้ได้เราสามารถขึ้นไปที่ชั้น5ชั้น6ได้นะ แต่ว่ามันมีมานานแล้วไงผมก็ไม่แน่ใจว่า มันจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ เราถึงจะได้ไปขึ้นชั้น5ชั้น6กับเขาบ้างนะ อุ้ย ผมเอายิงก่อนทุกคน เดี๋ยวจังหวะสุดท้ายเราจะฟันครับเพื่อความประหยัด เฮ้ยแข็ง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  อ๊บ <laughs> ทุกครั้งที่จะประหยัดนะมักจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะทุกคน แต่เมื่อกี้มันเกิดสภาวะ ความเย็นน่ะ บอกแล้วว่าถ้าเรา <laughs> เดินเข้าไปใกล้ประตูมันก็จะเกิดแบบนั้นนะ มันจะมีก๊าซความเย็นพ่นออกมานะครับแล้วสุดท้ายไอ้แก๊สความเย็นพ่นออกมาแล้วสุดท้ายก็ เรียบร้อยครับวาร์ปกลับบ้านอย่างไวเลย ไม่เป็นไรถือซะว่าเราเอาน้องหมากลับมา กินอาหารที่บ้านนะครับ เราจะได้เอาน้องหมาไปเปิดประตูห้องชั้น4ได้นะห้องที่เราผ่านมาตรงนั้นมัน drop ปืนไง เราต้องคิดในแง่ดีทุกคนอย่าไปคิดในแง่ลบมากนะครับ เราไม่ใช่ว่าแบบเราอยากตายที่ไหนล่ะใช่ป่ะแล้วตายแล้วเราก็ไม่ได้ทิ้งศพไว้ไงเห็นป่ะเราก็เอาของมาเก็บด้วยเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่เกิดขึ้นกับเกมนี้ แต่สีข้างถลอก <laughs> แต่จริงๆเมื่อกี้ถ้ายิงปืนไปแล้วก็ไม่ต้องใช้อาวุธดาบก็จัดการได้นะ อ่ะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวขอฟาร์มเก็บของเดี๋ยวผมต้องมาเก็บของอีกเนี่ยหมายถึงว่าต้องมาจัดของนะพูดผิด <laughs> เพื่อที่มันจะได้ดูไม่รกเกินไปนะครับ ผมเอาสีมาแต่งเกือบหมดละ มันไม่จำเป็นละเกมนี้นะครับ ทยอยทยอยเก็บหน่อยเราจะได้เก็บของกลับบ้านมาเยอะๆนะ บังเกอร์อัลฟาของเยอะมากนะครับ วันนี้ไม่ได้เปิดนี่เลยอะ ตู้การปรับแต่งปืนนะครับ เดี๋ยวผมจะแคปไว้หน่อย แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปทำคลิปนะครับ ก็ใครที่รอ แต่เป็นคลิปอธิบายเฉยๆนะว่าเราควรแต่งอะไรยังไง หมายถึงว่า อธิบายว่าแต่ละอย่างมันคืออะไรนะครับ ส่วนถ้าจะให้ผมแบบสอนแต่งทุกอันนะคงเป็นไปไม่ได้ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีนะ แต่ตอนเนี้ย ผมยังไม่ได้ครบทุกอันไง ทองนะครับ เอามา craft เป็นไอ้นี่ได้ บอร์ดวงจรอ่ะ พอดีมีน้องคนนึงถามผมว่า ทองเอามาทำอะไรอะพี่ ทองทำได้2อย่างนะ ตอนนี้ก็คือ1เอาไปแลกกับดีลเลอร์โจนะครับ เวลาที่ดีลเลอร์โจต้องการทองนะ กับ2ก็คือเอามา craft เป็น แผงวงจรได้นะครับ ทุกคน เมื่อวานพูดผิดนะ อันนี้ไม่ใช่โมดูลโดรนนะครับ แต่เรียกว่าเป็นเครื่องควบคุมการบินนะ อันไหนเราผิดเราต้องมาแก้นะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจกันถูกต้องนะครับ นี่ พรุ่งนี้ปล้นปะลือนี้ก็น่าจะไปศูนย์ขนส่งอีกหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะ มันมีอะไรให้เราทำเยอะมากเลยอะ ตอนนี้เราคราฟไอ้นี่ได้แล้วนะ เครื่องเทศได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องทำเมนูอาหารแล้ว เดี๋ยวยังไง ข้อมูลต่างๆนะครับ ในเกมนี้เดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นคลิปพิเศษให้กับทุกคนได้รับชมแล้วกันนะ ไม่แน่ใจว่าชอบกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ station สารเคมีผมนึกว่าผมสร้างไปแล้ว <laughs> ก็เนี่ยเอามาสร้างก่อนครับ พอดีนั่งเช็คของอยู่ เฮ้ย อันนี้เลยยังไม่สร้างเลยวะ งั้นเดี๋ยวเรามา craft ให้ดูเลยแล้วกันนะ มาสร้างให้ดูเลยจะได้ ให้เห็นกันไปเลยว่าผมก็ craft เองนะ ไม่ได้เสกมานะครับ พอดีเห็นหลายคนมาแบบ มาพิมพ์เหมือนกันนะว่าแบบ ทำไมของพี่เยอะจังเลย พี่เสกมาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย พี่ไม่ใช่เสก พี่ชื่อเงิน <laughs> พี่ไม่ใช่พี่เสกโลโซ ไม่ใช่ อ่ะ คนละเรื่องกันละ ก็ประมาณนี้นะ ไป เดี๋ยวเราไป จัดการซอมบี้ที่ชั้น4นะ เหลืออีกตัวเดียวเองนะครับ เราก็จะเคลียร์ชั้น4ครบแล้วนะ พรุ่งนี้เราจะได้ไปปล้นบ้านกัน เย้ ก็เดี๋ยว ผมว่าผมตัดไปชั้น4เลยดีกว่า นี่ น้องหมาอยู่ไหน น้องหมามาเก็บปืนห้องนี้ให้หน่อย รอแป๊บนึงนะครับ เนี่ยใครที่ทำหมาเพื่อนแท้ได้ก็จะสามารถเข้าห้องลึกลับอันนี้ได้นะครับ หรือบางทีเราไปตามภูเขาอ่ะ ก็จะเจอกับจุดที่เราสามารถให้น้องหมาเข้าไปสำรวจได้นะ ก็จะได้ของเพิ่มมากกว่าบุคคลที่ยังไม่มีน้องหมานะครับ อ่ะ ก็ เอายัง ไปเลย ยังไงมันต้องโดน2ดอกนี้อยู่แล้วนะทุกคน ให้วิ่งตรงกลาง เอ้ยไม่ เดี๋ยวนะ ให้วิ่งขอบๆอย่างเดียวนะ อย่าวิ่งตรงกลางนะ โดน4ดอกตายเลยนะ เฮ้ย แต่เมื่อกี้เราจัดการตัวนี้เลือดลดไปเยอะแล้วนี่หว่า ทำไมเลือดมันขึ้นได้อะ คิวเลือดเองเหรอ เรียบร้อยครับ โอเค เท่ากับ คลิปนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะ แล้วเราก็ทำไปหลายภารกิจมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นถิ่นฐานครับ เรืออับปาง ชุมชน อีเวนต์นะ แล้วก็จัดการ zombie นะครับที่ชั้น 4 จนครบแล้วนะครับ ก่อนจะจบคลิปไปก็อย่าลืมนะทุกคน ใครชอบเกมนี้อยากเห็นผมเล่นเกมนี้นานๆนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะ กดติดตามกันได้นะ แล้วก็ใครมีคำถามก็พิมพ์ไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวยังไงจะมาตอบกันนะครับ ถ้าใครยังไม่มีทักษะย่องเบาเปิดอันนี้ไม่ได้นะ <laughs> อย่าลืมไปตามเก็บเลเวลนะครับ ให้สูงขึ้นเข้าไว้นะ ถ้าจะให้ดีก็เก็บจนเลเวลตันเลยก็ได้นะครับ โอเค ก็คลิปนี้ยังไม่เปิดตัวนะ เอาไว้ลุ้นทีเดียวครับ เก็บกลับบ้านดีกว่า ของประมาณนี้ ไป ตรงนี้รู้สึกจะมีอาหารนิดนึง เฮ้ย เดี๋ยวกดผิด โอเคนะทุกคนก็ คลิปนี้เราก็ขอฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในทุกช่วงเวลากลางวันและก็ช่วง3 ทุ่มของทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผม บ๊ายบาย ขอไปขายไอติมก่อนนะ
ตอนเธองอนเธอดูน่ารักจังอยากให้งอนแบบนี้นานๆแล้วฉันเป็นคนชอบงอคนน่ารักอย่างนั้นช่วยงอนฉันนานๆ